อีกสักครู่หนึ่งครับพบกับพวกเราอย่างเต็มรูปแบบแล้วกันวันนี้ พาทีมงานมาจากจังหวัดสุรินทร์โดยตรง โดยตรงเลย อาจารย์นักดนตรีถ้าพร้อมก็ส่งเสียงปรับพองเนอะไม่เอาเด้อ โอ้หนูสงสัยพรมไว้ได้หนู ขอเสียงคนโสดเลยเลยณแหล่งนี้เป็นที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขทุกครั้งไปณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา แขกผู้มีเกียรติอันเป็นที่รักยิ่ง ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับมิติแห่งความประทับใจ จากนักดนตรีที่นักฟังเพลงทั่วไทยให้การต้อนรับ นั่งอยู่บนบัลลังก์ใจของแขกผู้มีเกียรติมาเป็นเวลานานแสนนาน ปีแล้วปีเล่า ปีเก่าปีใหม่ บ้านนอกในกรุง บ้านทุ่งแดนไกล ไม่ว่าจะงานวิกงานวัด งานจัดงานหา ที่เขาสัญญาไว้ว่า จะได้ไปพบกับแขกผู้มีเกียรติในทุกๆสถานที่ จนเวลาจะหาเป็นของตัวเองนั้น ช่างยากลำบากเสียยิ่งนัก วันใดว่างเว้นจากการแสดง พวกเราทีมงานบีทาเก้น จะพากันไปแดกเหล้าดูดกัญชาจนแทบล้มประดาตาย <laughs> ซึ่งเสียงก็อาจจะแหบแห้งไปบ้าง จะให้เสียงดีเหมือนวงดนตรีอื่นๆนั้น คงเป็นไปไม่ได้ เสียงปรบมือดังๆต้อนรับการแสดงเปิดวงของพวกเราชาวทีมงานบีทาเก้นจากจังหวัดสุรินทร์ด้วยค่ะ อ่ะตบมือตามจังหวะได้นะฮะ เสียงตบมือดังๆต้อนรับน้องนางหางเครื่องขาเด่นจากจังหวัดสุรินทร์ สายมือสุดอาจารย์มือกีตาร์รูปหล่ออาจารย์นกจากจังหวัดสุรินทร์ มือเบสรูปหล่อ อาจารย์อาร์ต จากจังหวัดอุบลราชธานี อาจารย์มือคีย์บอร์ดอ้วนดำคำเตี้ย อาจารย์ตุมตามจากจังหวัดมหาสารคาม อาจารย์มือกลองฮะหนวดเครานิดหน่อยแต่ก็จริงใจอาจารย์ต้นจากจังหวัดสุรินทร์ อาจารย์มือกีตาร์ ด้านขวามือสุดอาจารย์ปิงและอาจารย์อ้นจากจังหวัดศรีสะเกษ อาจารย์มือซอรูปหล่อเช่นกันอาจารย์หนุ่มจาก จังหวัดสุรินทร์ ช่วงนี้เป็นช่วงโชว์เอวของหางเครื่องกันแล้วกันฮะ ซ้ายมือสุด น้องนางหางเครื่องคาเดน น้องเก๋คาราโอเกะ ถัดมาน้องกิฟ โย เชเช เสียงปรบมือดังๆให้กับอาจารย์นักดนตรีและน้องนางหางเครื่องของเราด้วยกันเลยกันครับ